นาทีนี้ ตั้งคำถามกันว่าเสี่ยงรับ สี่สิบหก ประเทศคุ้มไหมเราจะไปกันที่
ค่ะ เราจะไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะ
สักครู่หนึ่งเราจะต่อสายไปที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ใช่ค่ะ ก็ต้องถามท่านรัฐมนตรีนะคะ เพราะว่าถือว่าก็ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ ว่าการเปิดแบบนี้ผ่อนคลายแบบนี้นะคะ มีเตรียมการมาตรการรับมือถ้าเกิดมันมีการแพร่ระบาดการติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรนะคะ อืม
สักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะไปสนทนาพูดคุยกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ อืม
ทีนี้ทีนี้ สี่สิบหก ประเทศที่จะเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องพักกักตัวนั้นนั่นนะครับ
กักตัว ค่ะ
มันก็มีกฎกติกาเช่นคุณต้องฉีดวัคซีนมาจากประเทศของคุณจนครบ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 โดสละ
ครบโดส ใช่ตรวจ
คุณจะต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยระบบที่เชื่อถือได้อย่างเช่น
อาร์ที พี ซีอาร์
อาร์ ที พี ซี อาร์
ใช่ค่ะ
ทางฝั่งประเทศของคุณมามาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ค่ะ ไปที่ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับและท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับผม
ครับครับครับเราจะเปิดประเทศรับ สี่สิบหก ประเทศเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยเขาคงยังตั้งหลักมากันไม่ทันเนี่ยนะฮะคิดว่าเราจะได้ผลพวงในแง่ของนักท่องเที่ยวจริงๆเต็มๆเนี่ยก็ตั้งแต่ช่วงไหนครับวันที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
วันที่หนึ่งยังไงก็คือเราประกาศแต่ว่าการเตรียมความพร้อมก็เหมือนกับเรานะฮะจะไปเที่ยวต่างประเทศทีมันก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม
ใช่ ใช่
แล้วก็เตรียมรู้ว่าจะไปไหนก็คาดว่าในวันที่หนึ่งธันวาคมเราจะน่าจะมีความพร้อม
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วขณะนี้โดยเฉพาะการจอง ห้องพักใน ในจังหวัดที่นักท่องเที่ยวชอบมาโดยเฉพาะที่กระบี่พังงาภูเก็ตขณะนี้เนี่ยมีการจองห้องพักเข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับ
อ๋อ
ซึ่งแน่นอนเขาอาจจะได้ข่าวมาล่วงหน้า
ครับ ครับ
แต่ว่าโดยพฤติกรรมแล้วเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนในเดือนธันวาแล้วก็ในไตรมาสแรกของปีถัดไปเนี่ยโดยปกติเนี่ยเขาก็ อยากมาออกมาท่องเที่ยวนอกประเทศเพราะว่า
ครับ ครับ
ในหลายๆภูมิภาคเข้าสู่ฤดูหนาวซึ่งค่อนข้างจะหนาวจัดเขาก็เลือกที่จะมาพักผ่อนในประเทศไทยครับ
ครับ ครับครับ
อ๋อหนีหนาวมาบ้านเราอืม
แต่คราวนี้เนื่องจากแต่คราวนี้เนื่องจากรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเราเพิ่งประกาศเมื่อคืนเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะบอกว่าจะเปิดในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนดังนั้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่อาจจะสนใจจะมาประเทศไทยก็คงเตรียมตัวกันไม่ทันดังนั้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เราคงคาดหวัง ผลพวงหรืออานิสงส์ใดๆเนี่ยก็ไม่ได้สักเท่าไหร่จะไปได้เต็มๆจริงๆเนี่ยธันวาเนี่ยคิดว่าจะมากันเยอะไหมฮะธันวา
ธันวาคาดว่าน่าจะมีการ น่าจะมีมาเยอะ มากพอสมควรนะคาดว่าในเดือนธันวาเนี้ย
ค่ะ
เราน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ต่ำกว่า สามแสน คนเฉพาะเดือนธันวานะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นประมาณการขั้นต่ำแต่จริงๆแล้วในเดือนพฤศจิกเราก็น่าจะมีตัวเลขที่น่าจะเกินกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ
เกินแสน
เกินกว่าแสน
แต่ว่าจริงๆแล้ว
คน
คน
จะมาเยอะจริงๆก็น่าจะเป็นมกราคมกุมภา
อ๋อมาเยอะจริงมกรากุมภา
ในสองเดือนนั้นน่าน่าจะเดือนหนึ่งน่าจะเกินกว่าห้าแสนคนนะครับช่วงนั้น
ครับ ครับ ครับครับ ที่บอกว่าพฤศจิกาน่าจะมาเกินแสนคนผมเข้าใจว่าจะเป็น
ภูเก็ต
กลุ่มคนที่เขาตั้งใจจะมาอยู่แล้วเขาวางแผนล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วเขาก็จะเลือก
ใช่ครับ
ที่จะมาพักในสถานที่ที่จะกักตัวเขาก็ยอมกักกันนะฮะเช่นพวกเกาะแก่งต่างๆอันนี้คือยังไงเขาก็มาอยู่แล้วคือซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกับที่เราจะเปิดในวันที่หนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม ดังนั้นอานิสงส์ที่เราจะได้จริงๆก็ต้องรอธันวาแต่มกรากุมภานี้ได้เต็มๆแน่ๆแหละ
คือคือ
อืม
ใช่ครับผม
เราคาดหวังนักท่องเที่ยวกลุ่มไหนจากโซนจากซีกไหนครับที่ที่ที่เราเราคิดว่าเราจะได้ประโยชน์จริงๆ
คือเอ่อนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใน ในกลุ่มที่เราได้รับมา ก็ต้องบอกว่าในอดีตก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับก็น่าจะเป็นพวกนอร์ดิกคือพวกสวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์ฟินแลนด์อะไรพวกนี้ สี่ห้า ประเทศ
ครับ
นั้นน่าจะมาเต็มแน่เพราะว่า เขาก็จะมารำลึกถึง สึนามิที่เขาสูญเสียญาติพี่น้องไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
โอ้ครับครับครับ
อืม
แล้วก็ที่ที่มามากอยู่แล้วเป็นปกติอีก
อืม
สองสาม ประเทศก็คือพวก ยู เค พวก ยู เอส เอ นะครับพวกอิตาลีฝรั่งเศสรัสเซียแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ ในประเทศสวิสอีกประเทศหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
และที่ที่นอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยก็คือประเทศเกาหลีใต้และญี่ปุ่นซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีเนี่ยจะมีนักกอล์ฟจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่นนะครับเข้ามา ฝึกซ้อมกอล์ฟในประเทศไทยเยอะมากโดยเฉพาะ
โอ้
นักกอล์ฟที่เป็นเยาวชนซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเข้ามา เป็นหมื่นคนในแต่ละปีนะฮะตรงนั้น
โอ้เป็นหมื่น เป็นหมื่นเลยเหรอฮะ
เป็นหมื่นครับเป็น
เฉพาะนักกอล์ฟนะ กลุ่มกอล์ฟอย่างเดียว
เฉพาะนักกอล์ฟนี่เป็นหมื่นเลยเหรอฮะ
ใช่ครับเจ้านักกอล์ฟกับเยาวชนเยาวชนนะฮะ
ห้าห้าห้า
ซึ่งเขาจะมาแล้วเขาก็จะปิดสนามกอล์ฟซึ่งผมคิดว่าในอดีตเราอาจจะไม่ได้ซูมลงไปถึงตรงนั้นแต่ว่าจากการสำรวจของการท่องเที่ยวของประเทศไทย
ห้า ครับ
ถึงได้รู้ว่า นักกอล์ฟทั้งหลายที่เข้ามาในช่วงปลายปีนี้เยอะมากเพราะ
ครับ
ในเดือนพฤศจิกธันวามกราคมกุมภาเนี่ยในประเทศเขาไม่สามารถที่จะเล่นกอล์ฟได้เลย
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเยาวชนที่อยู่ในค่ายหรืออยู่ในช่วงกำลังลักษณะกำลังจะเข้าไปแข่งในเยาวชนในซีรีส์ต่างๆหรือเยาวชนที่กำลังเติบโตมาเป็นนักกอล์ฟอาชีพได้เนี่ยเขาก็จะมาฝึกซ้อมในประเทศไทยเยอะครับ
ครับ โอ
ค่ะกลุ่มนี้เริ่มเห็นตัวเลขยอดจองเข้ามาหรือยังคะ
้ครับ
เฉพาะกลุ่มนี้ค่ะ
กลุ่มนี้เริ่มมีตัวเลขยอดจองเข้ามาแล้วครับในในเชียงใหม่นะครับมีในเชียงใหม่เองแล้วก็ในแถบสระบุรีนะครับแล้วก็ในกรุงเทพเราเองก็มีมาครับ
อืม
อ๋อ ครับครับแล้วกรุงเทพมีการปิดสนามด้วยเหรอครับ มีใช่ไหมฮะกรุงเทพมีปิดสนามด้วยนะ
ในกรุงเทพในอดีตไม่มีการปิดสนามแต่ถ้าในกรุงเทพเข้ามาก็ส่วนมากจะเป็นนักธุรกิจที่มากันเยอะแต่ว่าที่มีการปิดสนามก็คือมีที่เชียงใหม่แล้วก็มีที่สระบุรีนะครับ
อืม
อืม
มีแน่นอนตรงนั้น
อ๋อมีแน่นอนนะฮะ
แล้วก็ทางนครนายกด้วยนะครับ
อ๋อเชียงใหม่สระบุรี
อ๋อนครนายก
ตรงนี้
อ่า ครับครับครับ
ครับอย่างสนามกอล์ฟอาทิตยาเนี่ยถ้า <coughs> พี่ดนัยเข้าไป
ครับ
สนามกอล์ฟอาทิตยาที่นครนายกก็คิดว่าตกใจคิดว่าเดินเข้าไปในประเทศเกาหลี
นึกว่าเป็นโคเรียทาวน์นึกว่าเป็นโคเรียทาวน์
ใช่
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อ้าวอ้าวอ้าวประมาณนี้ประมาณนี้
ค่ะ
แต่เมื่อคืนนะใน Facebook ของท่านนายกลุงตู่นะฮะลุงตู่แกก็บอกว่าแกก็รู้นะ เปิดประเทศเที่ยวเนี้ยผู้ติดเชื้อเยอะแน่ๆ แต่มันก็ต้องเสี่ยง เราก็ต้องพร้อมรับความเสี่ยง ทีนี้ในเชิงนโยบายเนี่ยเรามักจะมีการจำลองสถานการณ์ ก่อนออกประกาศเปิดประเทศครั้งนี้ เราร่วมกันจำลองสถานการณ์อย่างไรครับ ในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อที่คาดว่ามันเพิ่มขึ้นแน่ๆจำลองสถานการณ์ไว้ไว้ไว้อย่างร้ายสุดๆเนี่ย
ยังไง
มันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างไรและและจะจัดการกับมันอย่างไรครับ เชิญครับ
คือผมคิดว่าการจำลองสถานการณ์ในในขณะนี้เราต้องจำลองในสองรูปแบบนะครับคือ
ครับ
ค่ะ
รูปแบบที่หนึ่งก็คือถ้าหากนักนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเมื่อติดเชื้อขึ้นมาเราจะทำอย่างไรกับเขา
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็มีเตรียมการไว้เป็นในสองประเด็นก็คือถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเราก็จะเตรียมการเรื่อง hospital กับโรงพยาบาลที่สามารถรับผู้ป่วยในระดับสีเหลืองและสีแดงแต่ถ้าเป็นสีเขียวเราก็จะเข้า
ครับ
hospital เลย
Hospital ได้อืม
ซึ่งตรงนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมีประกันโควิดมาเรียบร้อยตรงนั้นก็
ครับ ห้า อืม
เราคิดว่าน่าจะดำเนินการได้ส่วนคนไทยที่ถ้าหากว่ามีการ <coughs> กระเพื่อมหรือการติดขึ้นมาอีกสาเหตุจากการท่องเที่ยวเองในประเทศไทยแล้วก็สาเหตุจากการที่เราเปิดประเทศการค้าการขายมันก็ต้องมีการกระเตื้องแล้วก็เปิดได้ทั้งหมดซึ่งแน่นอนครับผมก็เชื่อว่า
ครับ ครับ ครับ
น่าจะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งแต่ที่สำคัญตามที่ทาง
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศออกมาแล้วว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายน คนไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้รับวัคซีนครบสองโดสแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนในเดือนธันวาเราน่าจะ ทำลักษณะฉีดวัคซีนเป็น โดสที่เป็นการ boost booster dose ขึ้นมาเนี่ยน่าจะในเดือนธันวาได้
ครับ
และในเดือนต่อต่อไปหลังจากนั้นก็คือมีการเตรียมการเรื่องของวัคซีนเรียบร้อยแล้วก็ทาง
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีบัญชาให้กับทาง กระทรวงมหาดไทยแจ้งไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของ ยังไงนะครับเตรียมความพร้อมเรื่องของ โรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
เพิ่มเติมเอาไว้ซ่งสิ่งเหล่านี้
คึรับ
ปัจจุบันนี้ผมคิดว่าในหลายๆจังหวัดเขาพร้อมอยู่แล้วเพราะ
ครับ
จากการแพร่ระบาดในขณะนี้หรือก่อนหน้านี้ซึ่งก็ยังไม่ได้รื้อถอนทิ้งก็เพียงแต่เก็บรักษาไว้แล้วก็ทำการพ่นฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยแ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่ที่สำคัญที่สุดมากไปกว่านั้นคือ
ครับ
ถ้าหากติดมากจริงๆ
ฮะ
เราจะเอาบุคลากรที่ไหนมา
อ
ใช่
ซึ่งขืณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการ
ม
หารือ กับทางรพสตนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
อสมว่า ต้องมาเอามาทำการฝึกอบรมว่าถ้าหากว่ามีการแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งอย่างหนักๆเกินกว่าสมมติว่าเกินกว่า
ครับ
วันละ สองหมื่น คนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราจะต้องรับมืออย่างไรรับสถานการณ์อย่างไรแต่
ครับ
สำคัญกว่านั้นคือถ้าเราได้รับวัคซีนครบสองโดสไปแล้ว
ครับ
การที่เราจะมีอาการป่วยขั้นติดเป็นสีแดงเลยหรือต้องถึงขั้นป่วยหนักต้องใช้ออกซิเจน
ครับ
หรือขั้นเสียชีวิตน่าจะมีปริมาณน้อยลง
โอเค ครับ ครับ
นะครับนี่ก็คือเป็นการเตรียมความพร้อม
ครับ
ของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยครับ
ครับ
ค่ะ ในอีกทางหนึ่งท่านรัฐมนตรีนั่นหมายความว่าถ้าคนไทยเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วกลับมาจาก สี่สิบหก ประเทศที่เราประกาศก็ไม่ต้องกักตัวเหมือนกัน เท่าถ้าปฏิบัติตามเงื่อนไขในการฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ อันนี้เท่ากับเป็นการปลดล็อกให้คนไทยสามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยใช่ไหมคะ แต่อยู่ในเงื่อนไขจังหวัดที่กำหนด เอ้ย ประเทศที่กำหนด
ใช่ครับก็คือเราสามารถก็คือถ้าเราปลดล็อกเราก็คงจะปลดล็อกทั้งสองทางคือรับแล้วก็รับเข้าแล้วก็ให้เดินทางได้
รับเข้าแล้วก็ส่งออกด้วย อืม
แต่ว่าการที่ว่าคุณไปแล้วเนี่ยการที่คุณจะไปเที่ยวในประเทศต่างๆเนี่ยใน สี่สิบหก ประเทศก็ไม่ใช่ว่าทุกประเทศที่หมายความว่าเข้าไปแล้วไม่ต้องกักตัว
เขาจะรับเราอืม ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็มีเพียงบางประเทศที่ไม่ต้องกักตัวอย่าง ยู เค ยู เอส เอ สวีเดนเดนมาร์กฟินแลนด์นอร์เวย์ฝรั่งเศส พวกนี้ไม่ต้องกักตัวจริงแต่ถ้ากรณีเราจะเข้าไปในจีนหรือฮ่องกงเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ครับ โอเค
ในญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้เกาหลีก็ยังไม่ได้
เออ ยังไม่ได้ด้วยญี่ปุ่น ใช่
ก็ยังต้องกักตัว
ใช่ครับ
ก็ต้องดูรายละเอียดอีกใช่ไหมประเทศไหน
ต้องกักตัวครับ
ครับ
ที่เขาเขาให้เราเข้าโดยไม่ต้องกักตัวหรือเปล่า
ครับครับโอเค
ค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นนั่นก็เป็นเรื่องขาออกคนไทยออกไปเที่ยวชาวบ้านนะครับ
อืม เหมือนปลดล็อกแล้วไง อืม
โอเคทีนี้ทีนี้อย่างนี้ครับที่เขาฝากถามกันมาอย่างเช่นอย่างเช่นเชียงใหม่ เราจะเปิดเป็นพื้นที่นำร่องในเรื่องของการท่องเที่ยวเจาะเฉพาะบางอำเภอเช่นอำเภอเมืองเชียงใหม่ ทันทีที่เห็นชื่ออำเภอเมืองเชียงใหม่ทุกคนก็สะดุ้งเพราะว่าขณะนี้มีการสั่งปิดตลาดที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด
แน่นอน
จะเชียงใหม่
เชียงใหม่สามตลาดรวดเลยกาดหลวงกาดต้นลำไยกาดดอกไม้หลายคนก็ผวาเลย เขาบอกว่าจะเคลียร์ทันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเหรือที่บอกว่าจะเปิดเมืองกันแล้วอะ
เออคือการที่ว่าจะต้องเปิดเมืองเชียงใหม่ตรงนี้มันก็มีส่วนควบลักษณะของ เอ่อเรื่องของการเดินทางทางอากาศตรงนี้นะฮะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่ามีการลักษณะอย่างนั้นเราก็จะแนะนำนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ขณะนี้เลยนะครับ
ครับ
ดูซิว่าทางเชียงใหม่เขาเอาอยู่ไหมถ้าเอาไม่อยู่เราก็คงจะขอเชิญให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปจองห้องพักใน แม่ริมแม่แตงแล้วก็ดอยเต่าแทนโดยหลีกเลี่ยง
ครับ
ในอำเภอเมืองครับ
อ๋อครับหลีกเลี่ยงในอำเภอที่ยังเอากันไม่อยู่นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่จริงๆแล้วคุณดนัยครับเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศกับ
ครับ
นักท่องกับคนไทยที่เป็นเจ้าของพื้นที่
ครับ
มันก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผมยกตัวอย่างเช่นกรณีของจังหวัดภูเก็ตเรามีนักเรามีคนไทยที่ติด โควิด สิบเก้า ทุกวันเป็นวันละ
ครับ
สองร้อยกว่าถึงร้อยกว่าคนถึงขนาดนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
เป็นระยะเวลาสองเดือนเศษแล้วนี่นะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่มีผลปรากฏออกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยได้รับเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้าจากคนไทยนี่คือเป็นการแยกกันค่อนข้างชัดเจนว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็อยู่ในกลุ่มของเขาเขา
อืม อืม
ค่ะ
ไม่ได้มาวุ่นวายหรืออะไรใน ในสำหรับคนไทยแต่ที่ประการที่มีการสัมผัสกันหรือมีการได้
ครับ
ได้ได้นั่นนั่นก็คือ ผู้ประกอบการและ ผู้ให้บริการก็คืออย่างพนักงานเสิร์ฟพนักงานโรงแรมพนักงานต้อนรับในโรงแรมหรืออะไรพวกนี้คนเหล่านี้ต้องได้รับวัคซีน
ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
นะครับตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้
ครับ
นั่นหมายว่าคุณเป็นส่วนหน้านี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
คุณต้องได้รับวัคซีน
อืม
ครับครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับครั้งนี้เรายกเลิกเคอร์ฟิวยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยเรายกเลิกเคอร์ฟิวแต่ขณะเดียวกันเรายังไม่ให้เปิดเทคผับบาร์คาราโอเกะ มันจะย้อนแย้งอะไรอย่างไรหรือไม่ในกรณีที่เราอยากจะล้วงเงินในกระเป๋าของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะย้อนแย้งอะไรกันหรือเปล่า
อันนี้ก็ มันก็มีส่วนนะครับว่าถ้าหากว่าในกรุงเทพคือเมืองหลักนะครับ
ฮะ
แต่ว่าถ้าหากว่าในต่างจังหวัดในกรณี ของ ไม่ว่าจะเชียงใหม่นะครับหรือว่าพัทยา
ห้า
เกาะสมุยภูเก็ตกระบี่พังงาตรงนี้เนี่ย
ห้า ห้า ห้า
ผมเองคงจะต้องนำเข้าหารือในสบคอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ
เฉพาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับในยามค่ำคืนเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับ
ครับ ห้า ครับ
จะขอว่าเปิดได้หรือไม่
ครับ
ให้เลยเลยเที่ยงคืนไปอาจจะสักตีหนึ่งหรือตีสองตามเกณฑ์ที่ในอดีตเคย ได้รับการปฏิบัติมา
ครับครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า
ครับครับ
การที่เราจะเอาเงินจากกระเป๋าเขาเนี่ยมันก็ต้อง
โอเค
ทำให้เขารู้สึกว่าสะดวกสบายและมี
โอเค
ค่ะ
ความมันมีความสนุกนะครับ
โอเค โอเค ครับครับ
ซึ่งก็ธรรมดาครับคนที่มาเที่ยว
โอเคโอเคก็ต้อง
ไม่ว่าใครหรือเรานะครับ
ก็ต้องไปต่อสู้ทางความคิดกันเพิ่มเติมนะฮะคุณพิพัฒน์แต่คืออย่างนี้คืออย่างนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยก็มีประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วนั่นแหละมันไม่มีปัญหาหรอกไอ้ไอ้เรื่องเคอร์ฟิวแต่ที่เป็นปัญหาก็คือจะให้เข้าไปเที่ยวไหนบ้างในยามค่ำคืนอย่างกลุ่มเป้าหมายที่ไปเที่ยวพัทยาเขาก็อยากจะเที่ยวกลางคืน ไม่มีเคอร์ฟิวก็จริงแต่เทคผับบาร์คาราโอเกะเปิดไม่ได้เลยเปิดไม่ได้เลยจะให้เขาเที่ยวอะไรกลุ่มเป้าหมาย
ยังไม่เปิดอืม
แบบพัทยาเขาอยากจะเที่ยวกลางคืนน่ะแล้วไงอ่ะเออ มันจะย้อนแย้งไหมตรงเนี้ย
ก็ ก็ผมจะพยายามนำเสนอเข้าในสบคในสัปดาห์หน้าครับ
ไปต่อสู้เสนอสบคก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับตั้งใน
สัปดาห์หน้า
ต้องไปลุ้นใช่ไหมคะ
สัปดาห์หน้านี้ครับ
ฮะ
อืม
ใช่ครับ
ฮะ ฮะฮะ
อืม
ก็คงจะต้องไป ทำความเข้าใจกับทางสบคว่าส
ครั่บ
วนนี้คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซึ่งไม่ใช่นักท่องเที่ยวหรือเยาวชนของเราซึ่งผมจะไม่พูดถึงกรุงเทพเพราะกรุงเทพเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ
อืม อืมครับ ฮะ
control ได้ยากแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดเขาจะมีโซนของเขา
ยาก ฮะ
เออโซนเฉพาะนักท่องเที่ยวอืม
ซึ่งน่าจะง่ายกว่า
ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับครับแม้กระทั่งจะดื่มไวน์ในร้านอาหารของโรงแรมที่พักเนี่ย พูดถึงกติกานะมันก็ยังไม่ได้ถูกไหมฮะวันที่หนึ่งพฤศจิกาก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมถูกไหมฮะ
ผมคิดว่าวันที่หนึ่งถ้าดื่มอาหารดื่มทานอาหารแล้วก็ดื่มไวน์
ได้ใช่ไหม
ผมคิดว่า จังหวัดที่เปิดแล้วสิบเจ็ดจังหวัดต้องได้ครับ
วันเอ่อวันที่เอ่อสิบเจ็ดจังหวัดในวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยดื่มไวน์ในร้านอาหารนี่ต้องได้แล้วใช่ไหมฮะ
ต้องได้ครับเฉพาะในโรงแรมน่าที่น่าจะไม่มี
เฉพาะ
ในโรงแรม
ปัญหา
ในโรงแรมที่พักใช่ไหมฮะ
กับในร้านอาหารอืม
โอเคโอเคถ้าไม่ได้เนี่ยก็
ฮะ เพราะเขาถือเพราะอย่างนี้ครับเพราะอย่างนี้ครับเขา
ครับ
ทางสบคก็จะแบ่ง แบ่งเกรดสีออกมาเป็นสีต่างหากสำหรับเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวคือถ้าเป็น
ครับ
blue zone เนี้ยสามารถทำได้
อืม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 
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการประกาศแยกออกมาสมมติว่าเชียงใหม่เนี้ยอาจจะประกาศอำเภอแม่ริมแม่แตงดอยเต่าหรืออำเภอเมืองเนี้ยเป็น
โอเค อืม
blue zone ถ้าเป็น blue zone ตรงนั้นเนี่ยเราสามารถทานได้ดื่มได้ครับ
อืม โอเค
อ๋องั้นรอประกาศอีกทีหนึ่งถูกไหมคะ ก่อนหนึ่งพฤศจิกาน่าจะรู้แน่
ก็ต้องมีประกาศให้มันชัดเจน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ๆไม่งั้นเถียงกันแย่
ต้องมีประกาศเพิ่มเติมนะแค่นี้ยังไม่พอแค่นี้ยัง
เออเดี๋ยวรอรอ
ใช่ครับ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 
ไม่พอถูกไหมฮะ เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณพิพัฒน์ครับขอบพระคุณฮะ
ขอบพระคุณนะคะ ท่านรัฐมนตรีคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ รัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา อันรอลุ้นละกันหนึ่งพฤศจิกายนนะคะ โซนที่มีการเปิดนำร่องท่องเที่ยวเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีโอกาสหรือเปล่าให้ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
ก็คือเมื่อคืนเนี่ยก็ถือว่ามีความชัดเจนในระดับหนึ่งนะ
ใช่
แต่ว่ามันก็ยังไม่สะเด็ดน้ำเสียทีเดียว
ค่ะ
โอเคคุณยกเลิกเคอร์ฟิวในสิบเจ็ดจังหวัดนำร่องโอเครวมถึงพัทยาด้วย
อืมรับทราบ ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้ธรรมชาติของแต่ละเมืองท่องเที่ยวมันก็แตกต่างกัน
ค่ะ อย่างพัทยาเขาต้องเที่ยวกลางคืน
นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เขามาเที่ยวพัทยาเนี่ยธงของเขาก็คือเขาเที่ยวกลางคืนเขาไม่มาเที่ยวทะเล
เขาเที่ยวกลางคืน ใช่เขาตื๊ดๆเขาไม่ไปสวดมนต์ไหว้พระ
ถ้า ถ้าเขาจะเที่ยวทะเลจริงๆเขาไม่เที่ยวพัทยา
เออ
ทะเลพัทยามันยับไปแล้วพูดกันตรงๆถูกไหมครับ
ค่ะ เขาไปสถานบันเทิง รีแลกซ์อืม
ถ้าเขาจะไปพัทยาเนี่ย เขาจะไปเที่ยวกลางคืน
เออ หรือทำโปรแกรมไหว้พระตอนกลางคืน
<laughs> แต่นี่ปัญหา
<laughs> จะได้มีโปรแกรมไปไง
แต่ แต่แต่นี่ปัญหาปัญหาก็คือถ้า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 ผับบาร์คาราโอเกะมันยังเปิดไม่ได้อะ
ก็นั่งเหงาอยู่ในห้องไปสิ
นั่งดื่มไวน์นั่งดื่มเบียร์ในร้านนอกโรงแรมก็ไม่ได้อะ
ก็ในห้องพักไง เออ
เขาคงจะมานะ
<laughs>
คือคือคือมันยังมีรายละเอียดอีกเยอะโอเคประมาณนี้กันแล้วกัน
อ่ะไม่เป็นไรค่อยๆคิดกันไป เมื่อวานนี้ประกาศผ่อนคลายก็ไปพอสมควรแล้วนะคะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะได้ยินกันแล้วใช่ไหมครับ
ว่า
รัฐบาลภาครัฐก็ตระหนักเปิดประเทศเที่ยวนี้มันมีโอกาสที่จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ใช่
แต่จะรับกันอย่างไร
ค่ะ
ก็ได้ฟังกันไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ ก็มีแผนมีเตรียมการอย่างไรก็รอรุ้นกันต่อไปค่ะ